สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชิมอาหารที่ศูนย์อาหารปลาวาฬ ตลาดสดธนบุรีครับ ร้านแรก หมูสะเต๊ะเฮียฮุย หมูสะเต๊ะนุ่มๆไม้ใหญ่ๆ ชุดนี้ 10 ไม้ 90 บาทครับ เป็นหมูสะเต๊ะเจ้าดังจากตลาดอตกนะครับ ร้านต่อมาเกาเหลาเนื้อจากร้านอร่อยเด็ด เจ้าดังจากสี่แยกคอกวัว ชามนี้ 80 บาทครับ ถัดมามาชิมขนมไทยกันบ้าง ขนมเบื้องคุณดาว เป็นขนมเบื้องไทยแท้ๆ รสชาติกลมกล่อมหอมหวานมัน อร่อยมากเลยครับ กล่องนี้ 60 บาทครับ มาต่อกันด้วยถั่วแปบแม่พิมพ์ใจ เป็นร้านถั่วแปบเจ้าดังจากตลาดคลองลัดมะยม กล่องนี้ 50 บาทครับ แป้งนุ่มให้ธัญพืชมาเยอะมากเลยครับ ปิดท้ายกันด้วย คีตะขนมปังยีสต์ธรรมชาติ ไส้เนยอัลมอนด์ชิ้นละ 28 บาท ไส้สังขยาชาไทยชิ้นละ 25 บาท ไส้ครีมคัสตาร์ดชิ้นละ 28 บาท และไส้สุดท้ายเนยโอทึง 18 บาทครับ ขนมปังร้านนี้นะครับ เป็นขนมปังก้อนเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพทั้งตัวเนื้อแป้งและตัวไส้เลยครับ ในตลาดยังมีร้านอาหารอีกมากมายนะครับ ถ้าได้ไปอีกจะถ่ายมาให้ชมอีกครับ ขอบคุณครับ